โอ้ย
เพลงพี่เติ้ลปล่อยแล้วนะทุกคน
จริงโห
เพลงเวทมนต์
โหใส่แว่นมาอีก
ว้าว
โห
เขินอ่ะ
ใส่ชุดแบบ feel อบอุ่น homey homey อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เขาแบบย้อนวัยไปเลย
ย้อนยุคย้อนยุค
ตั้งแต่ตั้งแต่ชาติมาก่อนนะเขาชื่ออะไรนะเขาชื่อจินมะ
เออ หรือ
เออ
ไม่นะแต่ว่าอีกซีรีส์หนึ่งมันไม่ใช่เพลง <coughs> มันไม่ใช่เรื่องนี้เวทมนต์ของเขาอะคู่เขาอะ
หรอ
เป็นอะไรนะยูทูบเบอร์สักอย่างอีกเรื่องหนึ่งของเขา
ไม่หมายถึงว่าอันนี้ย้อนย้อนยุคไปที่เขาชื่อจินไง
เออไม่แต่ฉันสงสัยว่า
เออ
ไอ้นี่ไง
เว้ย
หรือว่าหนังสือเวทมนต์หรืออะไรหรือเปล่าเฮ้ย
เออ
แกมองเราดิ
เฮ้ย
จบ จบเขามากับแฟน
เออ
อุ้ยละมุนมาก
เฮ้ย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 เอา
อ้าว แกนะ
โอ้ย
คนว่าอย่าทำแบบนี้ เป็นพี่พี่ไม่วิ่งหนีหรอก
จริง นี่ละเออ เออคือเป็นวาระรักนี่ นี่ไม่ด่านี่แอบยิ้ม <laughs> เออ
โอ้ย
โคตรดื้ออ่ะ
เล่นกันเหมือนเป็นเด็กเลยเนี่ย
จริงเออนี่ไงล่ะ
ซันเซ็งนิ่ม
เออ โดน
ซนไง
เออโซนเกิดอุ้ย
โอ้ย
โห ถอดแว่นอ่ะ
อุ้ย ขอดแว่นก็ คืออึ้งไปเลยอ่ะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
เออ เฮ้ยเฮ้ยโกโก้
เฮ้ย กลับหัว
เออ
พี่ใหญ่ยิ้มได้ไหมอ่ะ
เออ โอ้โห
เอ้ย ถ้ามันปักหัวล่ะ
<laughs> ใช่คือวิธีคือ
เออ
ขยับเข้าฟ้าอันนี้แฟนเนี่ยเขาทำไม่ได้
เออทำไม่ได้
เฮ้ย โอ้ย
คือก็อยู่ด้วยกันสองคนแหละ
จริง
นะ ไอคนที่ดูอยู่เนี่ยมันก็เป็นได้แค่
เออเนาะคนดูนะเสพ
นะเออ
moment เท่านั้นแหละ
เท่านั้น ทำได้แค่นี้แหละ
เออ เอาเปิดแล้วไม่ออกมาล่ะ
เอาหายไปแล้ว
เอา หายไปไหน เฮ้ยมาทันทีดิวะ
โอ้ แกให้ฉันรอดิมุย
เออไม่เป็นไรนะมัน
โอ้ย
เอาไว้ เฮ้ยลอยละ
กลับมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว แต่เยอะเลยทีนี้
โอ้
ไม่รู้ใครบ้าง
เขาแบบไปซ่อนเนี่ย เอ้ย
มันก็ไม่หายกันไปไหนหรอก
น้อง โอ้โหไกลมากโอ้โห
อืมอ
โอ้โหื
ม
ร้องไห้หรอไอ้หมา เออ
อย่านะ อย่า
โห โอ้ย
โอ้ย อีกนิดเดียวแล้วนะ
กลายเป็นปกคู่ใช่ไหมล่ะ
อันดับแรกเลยขอยินดี ยินดีกับเติ้ลมากนะคะสมใจอยากของเขาแล้วสมความฝันของเขาแล้วนะคะเขาอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
เออ ถูก
ซึ่งได้มีจริงๆแล้วที่แบบไม่ใช่
เยีย
cover
เยีย
คือดีใจมากแบบ
จริง
เนี่ยเป็นคนที่รอฟังเสียงพี่เติ้ลแบบเพลงของเขาอะ
ถูกต้องนะคะ
หนึ่งในนั้นอะที่ฉันรออะคือแบบคือคู่มันก็ดีร้องคู่มันก็ดีแต่แบบ
จริง เออลายประสาทมันเลิศอยู่
เออแต่แบบว่าถ้าเขาร้องคนเดียวเนาะมันก็เป็นซิงเกิลของเขาแล้วมันก็เป็นผลงานของเขาแบบอยู่กับเขาไปตลอดไปอ่ะเออ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้มาคนเดียวนะเขาเอาแฟนเอ้ยเขาเอาเอา partner มาด้วยซึ่งบอกเลยว่าก็รอนะของเฟิร์สวันเหมือนกันนะฮะเออ
เอ้ย เอ้ ยเออ ใช่ ได้ข่าวว่ากำลังจะปล่อยแล้วอาจ่จะปล่อย
ใช
อี พี หน้า
อ่ะรู้หรือเปล่า
อาจจะปล่อยแบบ เสาร์หน้าหรือเปล่าก็ไม่แน
จร่
เอิอ
ง คืออันเนี้ย เอ็ม วี เนี้ยมันเปรียบว่าเธอเหมือนเวทมนต์
ใช่ที่แบบมาสะกดฉัน
เออหรือแบบจับต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่เธอก็มาปรากฏในใจฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮอป
จริง
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลงเวทมนต์นะคะของพี่เติ้ลมติมันนะคะ
<laughs> ใช่นะคะ
คือบอกเลยว่าคราวเนี้ย เสียงคือไพเราะถูกต้องอยู่แล้วนะคะรอติดตามเลยอันอันเนี้ยจะไม่ได้แบบซิงเกิลเดียวแน่นอนมีอีกหลายซิงเกิลที่จะตามมาแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
แล้วบอกเลยว่าแฟนคลับอย่างเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันเลยนะคะ
เออ ถูกต้องนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปติดตามนะเขมจิราต้องรอดด้วยนะฮะเหลือแค่สอง อี พี สุดท้ายแล้วนะอี
โอ
พี ที่ถึงนี้เป็น
้
อี พี สิบเอ็ดนะเออมาดูกันฮะว่ามีตัวป่วนมาอีกหนึ่งคนนะฮะเออพี่คาเชนนั่นเองนะฮะมารอดูกันนะฮะว่าเขาจะวายป่วงขนาดไหนดีกว่านะฮะเออแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเพลงเวทมนต์ของพี่เติ้ลมติมันนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดกันได้นะฮะและมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนะในเรื่องของเขมจิรารอดมาป้ายยากันได้ทุกคนนะ
ใช่ เออ ถูก เออ เออ เออมาเมนต์มาอะไรกันได้นะ